ตัวไหนครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
บุญนพนาการชัยฮะ
เปรมวรุษครับ
ครับผม
โอเคถามเรื่อง เพลงของเปรมบุญได้ฟังหรือยังครับ
เพลงของเปรมบุญได้ฟังเพลงของเปรมก็ ที่จริงอ่ะเหมือนพี่บอยก็ส่งแบบเนื้อของเนื้อหาอะไรไปฟังแล้ววันนั้นเปรมก็เปิดให้ฟังหน่อยนึงใช่
ใช่ เปิดให้ฟังแล้วครับผมก็
แต่ด้วยความที่ process มันยังแบบยังไม่ได้แบบยังไม่ได้อัดใช่ยังไม่ได้
ยังไม่ final
final ก็เลยแบบยังไม่ได้ฟังเท่าไหร่
ครับ
ได้กลับมาเล่นละครด้วยกันอีกแล้วแบบเรื่องนี้ท้าทายเราสองคนไหม
เล่นโปรเจกต์เหรอ
จริงๆทุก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 โปรเจกต์ที่เราทำมันก็ท้าทายหมด
ใช่มันท้าทายหมดแต่ด้วยความที่แต่ละงานอ่ะความท้าทายมันต่างกันอย่างแบบ งานหนึ่งก็จะแบบไปทางแบบ mood and tone แบบรักๆอะไรอย่างเงี้ยมันอันนั้นก็ท้าทายอย่างหนึ่งแต่อันเนี้ยก็จะมีแบบดราม่าบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็
มันกับ อืม ใช่ก็แต่ละเรื่องก็จะเปลี่ยน character ไปแล้วทำให้เราท้าทายครับผม
ใช่ก็ ใช่ท้าทายในทุกงานดีกว่า
ได้ข่าวว่าเปรมกำลังมีโปรเจกต์กำลังจะทำเป็น fan meet ใช่ไหม
fan meet อ๋อ เป็น fan meet ครับผม
เตรียมตัวยังไงบ้างเอ่ยตอนนี้
ก็ตอนนี้ก็ ซ้อมเต้นเกือบทุกวันเลยครับผมแล้วก็มีซ้อมร้องแล้วก็ run โชว์ครับตอนนี้ก็ เกิน50%มาแล้วเหลือประกอบร่างเข้าทีเดียวครับผมใช่
โอเคแล้ว อยากให้พูดถึงซีรีส์ Seven Project หน่อยว่า รับบทเป็นใครอะไรยังไง
อ่า character ใช่ไหมครับโอเค
อ๋อใช่อ่ะก็ของบุญรับบทเป็นเมฆนะครับผมก็เมฆจะเมฆต้องบอกก่อนว่าของเรื่องบุญจะอยู่ซะเป็นวัยมหาลัยซะส่วนใหญ่ใช่เมฆก็จะเป็นคนที่แบบมี
อืม ใช่ครับ
character แบบเป็นเด็กเรียนอะไรอย่างงี้ใช
เป็นเด็กที่ค่อน่ข้างตั้งใจเรียนเก่ง
ใช่แล้วก็จะแบบศรัทธาในความรักอะไรอย่างเงี้ยจะมั่นคงในความรักใช่ครับผม
อืม ใช่ครับผมมีแบบเวลารักใครเขาก็จะจริงจังใช่ครับผมส่วนผมรับบทเป็นบอลลูนครับผมเป็น
ใช่
character เนี่ยจะเป็น คนที่ค่อนข้างที่จะเงียบมีอะไรจะเก็บเอาไว้คนเดียวตลอดไม่ค่อยพูดกับใครแล้วก็พอเก็บไว้มากก็จะแบบมีจุดที่ระเบิดออกมา
เออ ใช่
ใช่ครับผมเป็นคนที่เงียบๆสุขุมสุขุมครับ
ได้ข่าวว่าตอนนี้ถ่ายไปหลายคิวแล้ว
ครับ
ครับ
บรรยากาศในกองที่เราอยู่ด้วยกันเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
สนุกนะเพราะว่าเวลาเราไปออกกองเราก็ได้เจอนักแสดงคนอื่นๆด้วยมีหลายเรื่อ่งเวลาแบบไปถ่าย
สนุกสนุก ใช
location เดียวกันในวันเดียวกันก็ได้เจอนักแสดงคนอื่นๆในค่ายวาบิซาบิ
อ่า
ต่างค่ายบ้างอะไรบ้างครับผม
ใช่ก็จะเจอแบบวนๆเวียนๆในวงการเนี่ยแหละครับผมก็สนุกดีได้รู้จักเพื่อนใหม่
อืม
ซีรีส์นี้เราจะได้ดูใน เร็วๆนี้ไหม
เร็วน่าจะเร็วๆนี้นะ
น่าจะเร็วๆนี้ใช่ครับผมเพราะ
น่าจะก่อนเชือกป่าน
อืมใช่ก่อนยังบัตรเพราะเหลืออีกไม่กี่คิวแล้วครับผมจะปิดกอง
ใช่ครับ
อยากให้ทั้งคู่ฝากซีรีส์เรื่องนี้หน่อย
ครับผมก็
ครับผมก็ฝาก Seven Project เลยนะครับผมโปรเจกต์นี้เป็นการรวมตัวของหลายบ้านเลยนักแสดงหลายคนเลยครับผมก็อยากให้ทุกคนมาดูเพราะว่าเรื่องเนี้ย
ใช่
คือไม่ได้มีแค่ mood เดียว
อ่า
จะมีหลาย mood มากมีหลายอารมณ์มากทั้ง happy ดราม่าทั้งแบบมีครบเลยแล้วกันอยากให้ทุกคนมาดูว่า ความเข้มข้นของเรื่องนี้มันแบบมันเต็มที่จริงๆดีมาก
ใช่ด้วยความที่ต้องบอกก่อน Seven Project ก็คือ7โปรเจกต์แล้วแต่ละโปรเจกต์ก็จะมีแบบเนื้อหาแบบหลายอย่างใช่ของแต่ละคู่ซึ่งบางเรื่องก็เป็นแบบ
อืม ของแต่ละคู่ของแต่ละเรื่อง
เป็นเขาเรียกว่าอะไรอะเป็นแนวแปลกใหม่ของวาบีเหมือนกันที่แบบวาบีจะ
ใช่และอีกอย่างหนึ่งที่อยากจะนำเสนอใน
นำเสนอ
Seven Project นี้ก็คือเป็นซีรีส์ที่เหมือนกับสะท้อนปัญหาของวัยรุ่นในปัจจุบันที่หลายคนอาจจะยังไม่รับรู้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเพศ
อ่าใช่ อืม
เรื่องต่างๆปัญหาที่วัยรุ่นพบเจอก็จะเป็นการสะท้อนปัญหาให้คนดูได้แง่คิดได้ครับ
อ่า ใช่ครับผมก็พวกเราสองคนก็ฝาก Seven Project นะครับผมฝากสนับสนุนนักแสดงทุกคนในโปรเจกต์นี้ด้วยนะครับผมก็
ครับผม
ขอบคุณครับ